ไอ้ต่อ ไอ้ต่อ
ว้า
เฮ้ยฟ็อกซี่มาอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆมันไม่รู้ว่าเป็นเราเว้ยเห็นไหม มันไอ้เหี้ยหุ่นยนต์AI 2 AI 1.5ไอ้เหี้ยนี่มึง อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ เฮ้ยมันโง่มันโง่
ตายหมดแล้ว
เฮ้ยแป๊บนึงเดี๋ยวกูมาเดี๋ยวกูทำให้ดู ไอ้น้อง มาหาแล้วน้อง
นิ่งไว้
เฮ้ย
ว้า
เหี้ยเห็นได้ต่อมันปิวเฮ้ย
อุ้ยกูเกิดมากูเจอ
โอ้ยยังไม่บอลบนนี่บนนี่อยู่ข้างหน้าเลย
อย่าทำกูอย่าทำกูอย่าทำกู ไอ้เอาไอ้เอาไอ้เอาดีกว่าไอ้เอาไอ้เอาดีกว่า
มองไม่เห็นเลยกูอยู่นอกร้านมันกูเห็นดวงจันทร์อยู่อันเดียวเนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้โอ้โอ้
มันพูดอะไรวะ
โอ้ เฟรดี้ชิกาฟ็อกซี่บอนนี่มันพร้อมจะลาละลา
ไปแล้วโตเจอกันไอ้เหี้ย ไอ้ต่อมันเล่นไอ้ต่อ มันเล่นมึงอ่ะ
อย่าอย่าอย่า
สบาย
อย่าเข้ามานะเว้ยกูห้อยพานะเว้ย อุ้ยกูตกโลกไอ้กู
เฮ้ยใครปิดประตูบ้านมึงไงเหี้ย ไอ้ต่อไอ้
วิ่ง
ต่อมึงเดี๋ยวไอ้ต่อเข้ามาไอ้ต่อเข้ามาไอ้ต่อ
มันมาแล้ว
โอ้ย
โอ้ชิงซุงกูยืนให้มันเห็นไง แต่เอตัวเอง
เต้ย
ต่อข้างหน้ามึงฟ็อกซี่อ่ะต่อข้างหน้ามึงฟ็อกซี่
ดูมันดิดูมันดิมันโผล่มาครึ่งหัว มันแค่มองมันแค่มอง
A few moments later.
ทำไมมันมองกันวะ
ไอ้โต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 
โอ้ โตเปิดประตูโต
ไอ้โตเปิดประตู ไอ้ขังขังขัง
กูจะบ้า
โตมาแล้วโต
โอ้ ไม่
ไอ้โตก้มไอ้โตก้ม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  มันไม่เห็นมึงมันไม่เห็นมึงไม่เห็นก็เหี้ยเลย เออไอ้โตไม่ มีเสือป่าใจจระเข้
กูเห็นศพไอ้ออมฟิวไอ้เหี้ย กูก็ไม่รู้อ่ะเพื่อน
เฮ้ยแต่มันสนุกนะเว้ย
ไอ้เหี้ยกูเปิดไปไม่อยู่หน้าห้องเลย
ว้า
ไอ้โต ไอ้โตไอ้ออมอยู่ไหนวะอ้าวไม่อยู่ไหนวะอ้าว
กูเสียงไอ้เหี้ยไอ้เต้ยบูทใหม่ไอ้เหี้ย
ไอ้กูพูดปกติด้วย
แม่งบูทใหม่อ่ะ
กูไม่รู้อ่ะ
ไอ้ต่อไอ้ต่อ อีหายหมดแล้ว
ชิบหายแล้ว
อีหายหมดแล้ว
ชิบหายหมดแล้ว ทำหาวงไอ้โต้กูตายตอนนั้นเลย มึงฆ่าเพื่อนเอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตัว
โอ้วิ่งแล้ววิ่งมาแล้วเตยวิ่งมาแล้ว มันกำลังวิ่งไปหา
ไอ้ต่อหลังมึงอะระวังนะหลังมึงอะ หน้าอยู่หน้าห้อง
โดนแล้วล่ะมึงอะ
โอ้โหโอ้โห ว้า
ไอ้เหี้ยมันจะมีรีโบ อู้เกิดมากูเจอศพไอ้ออมกระเด็นอัดได้ไอ้เหี้ย
ใครแล้ว เหี้ย โอ้โห โอ้โห
โอ้
ไม่รู้หา
โอ้ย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 ไอ้ออม
ไอ้เด็กเหี้ย
เฮ้ยไอ้พวกนี้มันเป็นผู้ชายเว้ยมันจะไม่เข้าห้องน้ำหญิงเหี้ย โอ้ก็
เอ้าตัวอะไรมาไอ้โต โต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 ว้าย
แม่
เอามันออกไปกูจะสู้ยังไงวะ
เฮ้ยมึงดูคนละฝั่งดิอยู่กันคนละฝั่ง ไม่ว่าฝั่งกูไม่ว่าฝั่งกู
เลยโอ้ย
ต่อต่อต่อ
ฮะ
ต่อ
อะไร
มึงยอมให้มันไล่เราอยู่ฝ่ายเดียวอ่ะเราก็ไล่มันกลับดิ
อ้าวพูดนี้เอาดิ
เอาดิกูตายแหละ
ล้างบางไอ้เหี้ยล้างบางเฮ้ยมึงเฟี้ยวเหรอวะ
เฮ้ย
ไม่ไหว กูโดดต่อย
มันอยู่ตรงกู
มามึงมามึงเฟี้ยวเหรอ
ไอ้โต้มันอยู่ตรงอาร์คโต้
มันตบทำไมอะ
เฮ้ยมันตบมือมันตบมือ
มันไม่ไล่เราแล้วมั้ง
Well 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 look what we have here
เออ
Well well
ไม่ลดแน่
เฮ้ยกูปวดเยี่ยวไอ้กูไปเยี่ยวก็ไม่ได้วะกูจะเข้าห้องน้ำไอ้เหี้ยทำไมวะมึงบุกรุกพื้นที่ส่วนตัวกูนะกูจะเรียกทนายไพศาลไอ้เหี้ย
หลังนี้
เออเนี่ยมันเป็นไฟฟ้าเว้ยเต้ย
ผมมา
มันอาจจะกลัวไฟเว้ยเดี๋ยวมันไฟช็อตไงมันเป็นเหล็กเว้ย
เออมันเป็นวิญญาณไอ้เหี้ยเนาะ วิญญาณสิ่งตุ๊กตาอุ้ย
เฮ้ยขึ้นมาขึ้นมามันกลัวเว้ยมันกลัวเรา
อ๋อ
ขึ้นมาขึ้นมามันกลัวไฟฟ้าเดี๋ยวมันโดนช็อต เดี๋ยวมันโดนช็อตเดี๋ยวมันโดนช็อต
อืมอ้าวขังตัวเอง โอ้ shit
เฮ้ยบอยบอยมีน้ำเสิร์ฟบอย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 
ใครบ่อยสัตว์กูเป็นประธานบริษัท
ฮะ ประธานนี่อะไรมานั่งมานั่งตรงที่ขายของน่ะ
ไหนไหนของมึง
หลังมึงแหกตูดดูดินะ
ไหนไอ้เหี้ยไม่เห็นมีสักอย่างเลย
โอ้ไม่
ตาบอดนี่ตาบอดประธานตาบอดนี่ นี่ดูตาอวตารมันก็รู้แล้วนะยี่ปิดตาตัวเองตลอดเวลาเนี่ย
You are my special
เฮ้ยแต่อย่าเถียงดีกว่าไม่มีดาวเฮียข้างตัวไอ้เหี้ย เออไม่เป็นไร กูมีอะไรจะบอกมึง มึงเชื่อไหมว่าข้างนอกกำลังมันกันอยู่
มันเลย
Sure.
อ้าว สักดีก็ดี สักดีก็ดี
A few moments later.
อะไรเรืองแสงวิ่งมาวะ
ไอ้พวกมึงกูอยู่นิ่งๆพวกมึงทำให้กูโอ้โห เฮ้ย เฮ้ยกูรอด รอดมันอยู่ตรงกูมันอมมันให้กูอมอยู่เอาไม่รอดแล้ว
ผ่านมากูเห็นไอ้เต้ยโดนลืมอยู่3ตัวไอ้เหี้ย
มาแล้วเฮ้ยไอ้โตตัว
เฮ้ยไปจองคนละตู้ดิวะ อุ้ยพี่ผมจองตู้นี้พี่อย่าเข้าผมอะพี่เชื่อ นี่เพื่อนมันยืนจ้องกูอยู่เพื่อน
นั่นแน่กูหลอกไปงั้นแหละ โอ้โหโอ้โหโอ้โห น้องแตกน้องแตก
เจอกูเหลี่ยมไอ้เหี้ย เชี่ยบอนนี่เล่น
วาง
Free Fire ไอ้เหี้ย
ผมขอโทษพี่ พี่จะ10 นาทีแล้วพี่เดี๋ยวมันจะมาแล้วพี่
มึงเชื่อไหมบอนนี่ชิลใจกันตอนนี้บอนนี่เล่น
ไม่ทำอะไร
Free Fire อยู่ไอ้เหี้ย
อะไรวะเฮ้ยเหี้ย โอ้
ไอ้เต้
ไม่เห็นกูมึงไม่เห็นกูมึงไม่เห็น
เฮ้ยบอนนี่ ลงแรงเปล่าลงแรงเปล่าลงแรงเปล่า
นี่เขาเสร็จแล้วน่ะ
เฮ้ยมึงลงแรงอุ้ยเฮ้ยกูแค่จะชวนลงแรงน่ะกรี๊ดใส่กูทำไมอ่ะ มันเป็นคนอย่างงี้วะไอ้เหี้ยกูเจอกูเอาไปลงในเพจฝากบอกแน่ โอ้ยเลือดเต็มเลยอะเอ้ยมึงทำไมเป็นคนนี้วะเอาเชี่ยไอ้เต้ยกระโดดข้ามหัวไอ้เต้ยกระโดดข้ามหัวฟ็อกซี่ไอ้เหี้ย อุ้ยศพไปอ๋อ
ไง มันเยอะ โคตรเจ๋งอ่ะ
อุ้ยศพไอ้เต้ยโอ้ศพทับกันไอ้เหี้ยศพทับ
กูตายละ
เออ อุ้ยไม่ตาย
ศพไม่สวยสักคน
กูไม่ตาย โอ้